ในการใช้งานแฟคเตอร์ปรับอากาศนะครับช่วยให้เราสะดวกสบายมากยิ่ขึ้นเราจะต้องมีจุดตรวจเช็คประจำวันของระบปปบปรับอากาศ วัสดีครับพบกับผมเบิร์ตสลายุทธกับรายการผู่หูดูแลรถในการใช้งานแพคเตอร์ปั๊มอากาศนะครับช่วยให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่เพื่อให้ประสิทธิภาพการใช้งานที่ดียิ่งขึ้นเราจะต้องมีจุดตรวจเช็คประจําวันของระบบปั๊อากาศในแพคเตอร์โฟตตารุ่นใหม่นะครับก็คือรุ่น l 5 1 d Air Kevin เพื่อความปลอดภัยนะครับก่บอนการตรวจเช็คตัวรถแพคเตอร์ ลูกค้าควรจะจอดรถในพื้นที่ลาดนะครับวางอุปกรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังลงให้สุดลดเกียร์ในตำแหน่งว่างล็อกเบรกมือทุกครั้งและดับเครื่องยนต์ก่อนการตรวจเช็คจุดแรกที่เราจะําตรวจเช็คก็คือด้านหน้าของเครื่องยนต์เราจะมาตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์แอนะครับว่ามีการรั่วซึมตามจุดย,ยึดต่างๆไหมนะครับข้อดักยาแอรมีฝาปิดตรง ตรวจเช็คทั้งสองข้อหรือไม่นะครับสายหุ่มหรือข้อต่อต่างๆไม่มีการเสียหายชำรุดหรือผิดรูปจุดหนึ่งนังน่น,นคือสายพานคอแมแอร์ด้านหน้าเราก็ต้องมีการตรวจเช็คแล้วก็ติดตั้งเป็นประจำเพื่อให้ประสิทธิภาพการใช้งานของระบบแอร์นั้นมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปเราจะมาตรวจเช็คห้องโดยสารห้องโดยสารเราจะตรวจเช็คทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวห้องโดยสารครับ เราจะมาตรวจเช็คภายนอกห้องโดยสารก่อนภายนอกเราจะตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับเราจะตรวจเช็คกระจกนิรภัยว่าแตกแล้วหรือไม่หรือชำรุดเสียหายหรือไม่นะครับเช็คการล็อ,อกของประตูห้องโดยสารว่าปิสดสนิทหรือไม่นะครับตรวจสอบดูกระจกมองข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาตวารวจสอบดูสปอตไลท์สองด้านหน้านะครับว่าแตกเสียหายหรือไม่พร้อมใช้งานหรือไม่นะครับ การตรวจเช็คที่ด้านหลังห้องโดยสารครับก็จะมีถังใส่น้ําปัดน้าฝนของตัวก้านปัดน้ำฝนด้านหน้ากับอยู่ด้านหลังเราก็มีการตรวจเช็คด้วยว่าในถังน้ำนมีน้ําหรือไม่นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องตรวจเช็คนั่นก็คือจุดสปอรไลท์ด้านหลังของตัวห้องโดยสารทั้งสองข้างนะครับว่าเียหายไหมแตกแล้วน็อตยึดห้องอเปล่ารนะครับต่อมานะครับที่เราจะทําการตรวจเช็คนั่นก็คือภายในห้องโดยสาร เรามาดูกันเลยครับว่าเราจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างก่อนการใช้งานนะครับก็จะมีก้านปัดน้ำฝนนะครับเราจะต้องตรวจสอบการทํางานของก้านปัดน้ำฝนด้วยโดยจะมีสวิตช์ที่แผงคอนโซลภายในห้องโดยสารครับให้เราทําการกดเช็คเพื่อตรวจสอบการทํางานของก้านปัดน้ำฝนโดยเราจะต้องเปิดสวิตช์ปุ่นไปตำแหน่ง o อนะครับเสร็จแล้วกดตรงปุ่มสัญลักษณ์ก้านปัดน้ำฝนเพื่อตรวจสอบการทํางานของก้านปัดน้ำฝนนะครับ การตรวจเช็คการทํางานไฟสปอตไลท์ด้านหน้าก็จะมีสวิตช์อยู่ภายในห้องโดยสารเช่นเดียวกันเราไม่ต้องเปิดตรวจเช็คว่าไฟสปอตไลท์ด้านหน้าติดหรือปล่นะครับแล้วก็สปอตไลท์ด้านหลังของห้องโดยสารเปิดเพื่อทําการตรวจเช็คดูว,ว่าไฟติดหรือไม่นะครับต่อไปก็จะเป็นกรองของระบบแอร์ที่อยู่ภายในห้องโดยสารนะครับเราจะต้องทําการตรวจเช็คว่ากรองอุดตันมีเศษ่นหรือกรองสิกนขาดหรือไม่ ต่อไปก็จะเป็นระบบข้อลมของระบบแอร์นะครับจะมีทั้งหมดส0่ช่องเราก็จะต้องทําการตรวจเช็คดูว่าข้อลมเราสามารถเปิดปิดได้หรือไม่ต่อมาครับก็จะเป็นไฟภายในห้องติงนะครับก็ต้องทําการเปิดตรวจเช็คนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดแนะนําหรือจุดตรวจเช็คผู้ใช้งานสามารถตรวจเช็คเองได้เป็นประจําก่อนการใช้งานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานของระบบแอร์ให้มากขึ้น จะดีกว่าไหมถ้าร้อนๆแบบนี้เรามีแท็กเตอร์คูต้ารุ่น l 5 0 1 8 sp air c b i t n ไว้ใช้งานที่มาพร้อมกับการบริการหลังการขายและ t m package อย่าลืมกดติดตามข่าวสารและสาระดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องสยามคูต้าและหากมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานแท็กเตอร์รุ่น l 5 0 1 8 sp air k a b i n สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ